สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมกอล์ฟ ห้าสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมในคลิปนี้เนี่ยจะเป็นรถฝั่งอินโดนีเซียนะนั่นก็คือเป็นรถเจ็ดที่นั่งสไตล์มินิแวนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าคันที่ผมจะมาแนะนำเนี่ยมันลักษณะเป็นยังไงแล้วมันน่าใช้ไหมติดตามรับชมกันในคลิปนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูเจ้าคันนี้เลยนะครับผม INNOVA CRYSTA นะฮะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด ดีเซลนะในรหัสรุ่นของเขาคือรุ่น G นะฮะ ในโมเดลนี้เนี่ย สองจุดแปด จะมี สอง รุ่นย่อยนั่นก็คือรุ่น G และรุ่น V นะครับผม ในรุ่น G เนี่ยออกห้างอยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาท ในรุ่น G จะอยู่ที่หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นบาทนะฮะ ไอ้ส่วนต่าง สองแสนกว่าบาทนี่มันมีอะไรต่างกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแถลงไขให้ฟังนะครับผม แต่สำหรับส่วนตัวนะผมมองว่าในรุ่น G เนี่ยเป็นรุ่นที่น่าใช้และน่าคบหามากๆนะฮะเป็นรุ่นที่คุ้มราคาแล้วแหละนะพอมันถัดเป็นรุ่น V มันดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะคันนี้นะครับเป็นรถปีโมเดล สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะครับผมราคาจำหน่ายอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะฮะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับเลขไมล์ก็ถือว่าจะว่าเยอะก็เยอะนะจะว่าปกติก็คือปกตินั่นแหละนะฮะใช้งานทั่วไปนะเป็นรถแบบใช้งานตามบ้านนะฮะขนคนนะส่วนใหญ่นะครับโอเคครับรายละเอียดเจ้าคันนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูภายนอกครับภายนอกเนี่ยไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะเป็นหลอดมัลอ่าเป็นโคม multi-reflector หลอดฮาโลเจนนะฮะเป็นไฟสีเหลืองอำพันนะครับก็อยากได้โปรเจคเตอร์ก็ไปซื้อแต่งเพิ่มแล้วกันเนาะนะครับด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกนะฮะมีไฟตัดหมอกมีไฟเลี้ยวนะครับอ่าแต่ถ้าเป็นรุ่น V ล่ะถ้าเป็นรุ่น V คุณก็จะได้ไฟ daytime running light นะฮะได้ไฟโปรเจคเตอร์นะครับติดมาจากโรงงานเลยในรุ่น G ก็จะไม่มีนะฮะแค่นี้ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วออกต่างจังหวัดใช้งานในเมืองนะกระจังหน้าก็จะเป็นสีเทาตกแต่งโครเมียมนะฮะโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่อยู่ตรงกลางนะครับกระจังก็จะเป็นสีพื้นๆนะเป็นสีเทาๆนะครับช่องดักลมด้านล่างก็จะเป็นสีดำด้านเป็นสีดำด้านเลยนะเป็นพลาสติกไม่ได้พ่นสีอะนะแล้วก็มีเขาเรียกว่าสเกิร์ตนะฮะติดมาให้จากโรงงานรอบคันเลยนะฮะทั้งรุ่น G และรุ่น V นะฮะไม่ต้องมาเหมือนรุ่นที่แล้วต้องเป็นรุ่น V เท่านั้นถึงจะได้สเกิร์ตนะฮะในโมเดลนี้นะครับมีสเกิร์ตให้มาตั้งแต่รุ่น G เลยนะถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่นะสำหรับ Toyota นะครับอ่ะทีนี้มาดูด้านข้างนะครับผมด้านข้างก็สวมใส่ล้อแม็กอลลอยนะฮะสีสว่างสดใสนะครับผมสวมสั่งสวมใส่ยางดันลอปนะฮะเป็นยางประหยัดนะเป็นยางรุ่นประหยัดน้ำมันนะฮะขอบ สิบหก นิ้วนะครับผมซีรีส์ยางก็ สองศูนย์ห้า หกสิบห้า อาร์ สิบหก นะครับ ยางก็จะเน้นความนุ่มนะฮะเน้นความนุ่มนวลนะฮะเน้นประหยัดเออเน้นประหยัดมากกว่าไม่ได้เน้น performance อะไรนะครับผมที่กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวติดมาให้ในตัวนะครับผมมือจับประตูเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถไม่มีระบบ Smart Entry นะฮะไม่มีระบบ ที่ทันสมัยอ่ะนะครับก็การสตาร์ทรถก็คือเสียบกุญแจบิดสตาร์ททั่วไปนะครับไอระบบอัจฉริยะอะไรต่างๆก็จะไม่มีนะด้านบนหลังคาจะมีราวหลังคามาให้พร้อมที่จะเอาไว้ใส่ rack หลังคานะครับเวลาเอาไว้ แบบขนของเยอะๆนะก็ไปติดตั้งเพิ่มเองนะครับเสาอากาศทรงครีบฉลามอ่าเสาอากาศทรงครีบฉลามนะครับผมทีนี้มาดูด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ด้านบนก็จะเป็นสปอยเลอร์ติดมาจากโรงงานเลยนะไม่ต้องไปติดเพิ่มนะฮะมีไฟเบรกดวงที่สามมีที่ปัดน้ำฝนหลังมีไล่ฝ้าหลังนะฮะอ่ามีไล่ฝ้ามาให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ที่ด้านล่างกันชนก็จะมี parking sensor มาให้นะครับมี parking sensor มาให้แต่น่าเสียดายนะไม่มีกล้องมองหลังกล้องมองหลังในรุ่น G จะไม่มีมาให้นะฮะแต่ในรุ่น V มีทั้งทั้งที่ก็ใช้วิทยุอันเดียวกันเออแปลกมากนะครับเป็นอะไรที่กักกักมากนะแค่กล้องมองหลังตัวละไม่กี่ร้อยบาทนะฮะติดมาให้ก็ไม่ได้นะครับทีนี้เรามาดูตำหนินะฮะตำหนิก็จะมีด้านหลังตรงนี้นะครับที่กันชนเนี่ยมันตกนะฮะเนี่ยเห็นชัดๆเลยก็คือเหมือนกับว่ามอเตอร์ไซค์มาชนตรงนี้นะฮะมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์มาชนปึ้งกันชนตกเลยนะครับเดี๋ยวตรงนี้ให้สิ่งว่าเราเก็บงานให้แต่ริ้วรอยที่อื่นจุดอื่นเนี่ยก็แทบจะไม่มีเลยนะก็จะมีแค่แบบรอยเอ่อลักยิ้มอ่ารอยลักยิ้มนะฮะมองผ่านกล้องอาจจะมองยากนิดนึงนะครับเป็นเม็ดลักยิ้มนะฮะคือมันบุบเข้าไปอ่ามันบุบเข้าไปแล้วก็ริ้วรอยก็พวกรอยขนแมวนะฮะที่ฝากระโปรงก็จะมีสะเก็ดหินนะครับตรงนี้ทางห้าสี่ว่าเราต้องเก็บงานให้อยู่แล้วเนี่ยฝากระโปรงมีสะเก็ดหินกันชนมีสะเก็ดหินนะครับแต่รอยเบียดด้านล่างก็เล็กๆน้อยๆนะฮะเนี่ยตรงนี้ก็จะมีให้เล็กๆน้อยๆนะฮะคันนี้รถมันเพิ่งเข้านะรถมันเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้าก็คือเอามาล้างแล้วก็มาถ่ายให้ดูนี่แหละนะครับเดี๋ยวให้สินวัฒน์เราจัดการให้แล้วมาเห็นอีกครั้งหนึ่งก็สีสันเรียบร้อยมองไม่ออกหรอกเนาะแล้วก็พาดูสภาพแรกเข้ากันก่อนเนาะอ่ะต่อไปเรามาดูเครื่องยนต์ดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างโครงสร้างมันสวยหรือเปล่านะฮะรถปี สองพันสิบหก นะใช้งานมาสี่ปีแล้วเป็นยังไงตามมาดูครับ ทีนี้มาดูเครื่องยนต์กันนะครับผมเครื่องยนต์ก็เป็นรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี นะฮะก็คือรหัสเดียวกับตัว Revo นั่นแหละนะแต่แรงม้าแรงบิดจะไม่เท่ากันนะฮะคันนี้แรงม้าของเขาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะแรงบิดจะเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นรถเอาไว้ขนคนนะว่าเน้นการนั่งโดยสารนะครับเน้นการนั่งโดยสารนะแรงบิดก็จะเยอะๆหน่อยนะครับแต่คันนี้นะฮะอารมณ์การขับขี่ก็จะขับเรื่อยๆนะขับเรื่อยๆในรอบต้นอาจจะมาไวหน่อยนะหนึ่ง ศูนย์ถึงหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยมันจะมาไวมันจะมันจะปูดปาร์ตนะฮะแต่พอหลังจากนี้มันก็จะไม่ค่อยปูดแล้วแหละนะเพราะว่าที่เขาเซตมาอย่างเงี้ยคือเวลาเรานั่งโดยสารเยอะๆอะรอบต้นถ้ามันไม่หวือหวามากมันจะออกตัวอืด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 เลยแหละนะครับคันนี้ก็เลยเซตมาให้ในช่วงต้นเนี่ยออกตัวได้กระชากหน่อยนะฮะแต่ไม่กระชากขนาดนั้นนะคือมันก็ถ้าเรานั่งโดยสารมันก็จะ smooth smooth หน่อยนะฮะแต่ว่าหลังจากนั้นมันก็จะมาเรื่อยๆนะแต่เราไม่ได้มาติดเท้าอะไรนะครับก็แจ้งเป็นข้อมูลนะสำหรับท่านใดที่ใจร้อนขับรถใจร้อนนะคันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะมันจะไม่มันจะเสียอารมณ์อะเวลาขับขี่นะมันจะมาแบบเรื่อยๆเรียงๆนะฮะเพราะมันเป็นรถครอบครัวนั่งเจ็ดคนอ่ะเออนะครับโครงสร้างเจ้าคันนี้สภาพดีนะฮะสภาพดีฝากระโปรงไม่เคยแกะแก้มข้างไม่เคยแกะคานหน้าไม่เคยแกะนะครับมาพร้อมเกียร์นะเกียร์หก speed นะฮะอัตโนมัติหก speed นะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับก็มาเรื่อยๆมาเรียงขับเรื่อยๆนะฮะออกต่างจังหวัดก็อย่าไปขับเร็วมากนะอันตรายนะครับผมถนนประเทศไทยก็รู้ๆกันอยู่นะฮะเออต้องให้องค์การนาซามา confirm ว่ามันคือถนนของชาวโลกมันไม่ใช่ดาวอังคารนะฮะอ่ะนี่นะครับโครงสร้างด้านข้างสวยๆนะครับไม่มีการพ่นสี เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยเลยนะฮะอ่าซอกประตูเดิมๆซอกประตูเดิมๆภายในเรียบร้อยคันนี้ภายในสวยนะภายในสวยเจ้าของเก่าดูแลภายในค่อนข้างดีนะเออไม่ค่อยโทรมเท่าไหร่นะฮะถึงเลขไมล์มันจะ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน ก็ตามนะครับแต่ว่าภายในค่อนข้างสวยงามมากค่อนข้างเรียบร้อยเลยอะเบาะนี้แทบไม่มีช้ำเลยนะเหมือนกับไม่เคยนั่งอะแต่ก็มีรอยพวกรอยคราบสกปรกอะไรนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูนะอ่ะโครงสร้างนะประตูท้ายนะครับเดิมๆเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยๆนะครับแผ่นเหล็กเรียงตัวกันสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะไม่มีการพ่นสีหรือว่าจัดระเบียบมันใหม่นะอ่าโครงสร้างเดิมๆนะครับซื้อไปไม่ผิดหวังนะฮะเพราะว่าเราคัดรถมาให้เบื้องต้นแล้วแหละนะก็มาดูสภาพจริงกันอีกทีว่าถูกใจถูกโฉลกกันหรือเปล่านะครับเออเผื่อแม่ย่านางเขาจะเรียกมาเป็นของชั้นสี่อะไรอย่างเงี้ยเออนะเราก็ไสยศาสตร์กันแล้วนะครับช่วงนี้อ่าตากล้องหัวเราะเลยอ่ะเออ <laughs> อ่ะทีนี้มาดูด้านท้ายด้านท้ายก็สามารถจุของได้ค่อนข้างเยอะนะครับแต่การเก็บเบาะแถวที่สามเขาก็สไตล์โตโยต้านะก็คือแขวนด้านข้างนะฮะไม่ว่าจะเป็น Alphard Vellfire Fortuner นะครับลงมา Innova มันก็ยังแขวนด้านข้างอยู่นะฮะก็จะมีไม่กี่รุ่นหรอกที่เขาทำแบบเป็น slope ไปอ่ะแบบเซนต้าอย่างเงี้ยก็เอาไปซ่อนใต้แถวที่สองนะครับอันนั้นก็ใช้งานแต่ว่ายุ่งยากไหมก็ยุ่งยากในบางกรณีนะถ้าทั่วไปก็ไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ก็ต้องเดินอ้อมไปอ้อมมามันก็เสียเวลานะครับแต่อย่างเงี้ยมันไม่เสียเวลาก็คือเราอยู่ที่ด้านท้ายแล้วเราก็พับแขวนแขวนมันก็โอเคนะครับแต่ว่าพื้นที่การขนของมันจะแคบๆหน่อยเพราะว่ามันมีโป่งล้อ นะมันมีโป่งล้อสองข้างบีบเข้ามาอีกนะครับมันทำให้พื้นที่มันหายไปหน่อยนึงนะหน่อยนึงนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรไม่ใช่ประเด็นหรอกเขาพูดไปงั้นแหละนะอ่ะทีนี้โครงสร้างนะครับโครงสร้างเดิมๆนะฮะโครงสร้างเดิมๆไม่มีการทำสีไม่มีการชนหนักด้านท้ายนะครับก็มีแค่รอยที่มอเตอร์ไซค์มันชนกันชนตกนั่นแหละก็มีอยู่แค่นั้นนะฮะโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะครับเนี่ยไม่มีชนท้ายเม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยงามนะครับเออวิธีการดูรถพวกนี้นะผมแนะนำว่าถอดไอเนี้ยออกมาเลยนะดึงมันดึงดึงมันออกมาอึ้งนี่นะ มันดึงไม่ยากนะครับ นี่นี่นี่อ่ะนี่เห็นแล้วนะครับเนี่ยโครงสร้างเขาจะจะเป็นอย่างนี้นะครับคุณก็ดึงมามันเป็นกิ๊บล็อกเห็นไหมคุณดึงกิ๊บล็อกขึ้นมามันก็หลุดออกมาแล้วอ่ะทีนี้เวลาใส่คุณก็วางให้มันตรงกับรูนะแล้วก็ตบมันลงไปนะครับนี่แค่นี้แค่นี้เองง่ายๆนะเออแต่ว่าเวลาคุณไปดูรถที่อื่นไม่ใช่ของ ห้าสิบสี่ นิวัฒน์นะคุณขอก่อนนะฮะเพราะบางทีเขาซีเรียสนะเขาซีเรียสเขาไม่ให้ดึงนะครับคุณถามเขาก่อนว่าดึงได้หรือเปล่าให้เขาดึงให้ก็ได้นะถ้าอยากเห็นนี่นะแล้วก็ใส่กลับเข้าไปที่เดิมนะครับโอเคโครงสร้างสวยๆคันนี้ไม่ผิดหวังนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภายในดีกว่าว่าไอ้รุ่น G เนี่ยมันน่าใช้ไหมแล้วมันแตกต่างกับรุ่น V ยังไงนะครับตามไปด้านไหนครับ ทีนี้เรามาดูภายในนะครับผม INNOVA CRYSTA สองจุดแปด G ปี สองพันสิบหก จดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลนะฮะอ่ะคันนี้นะครับ สภาพภายในอย่างที่บอกไปค่อนข้างเรียบร้อย ค่อนข้างสวยนะครับ เจ้าของเก่าดูแลค่อนข้างดีนะฮะ อาจจะมีคราบสกปรกนิดๆหน่อยๆ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ รถ สี่ ปีใช้งานมาก็ต้องมีคราบฝุ่นนะฮะ มีคราบแบบว่า เปื้อนเปื้อนหน่อยนะฮะก็ปกติอ่ะทีนี้เรามาดูการตกแต่งดีกว่ารถจากฝั่งอินโดเนี่ยเอ่อก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่าวัสดุอะไรของเขาก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะไม่เหมือนกับประกอบไทยนะประกอบไทยวัสดุจะดีกว่านะครับผมเรามาดูที่คอนโซลด้านหน้านะคอนโซลด้านหน้าของรถหนึ่งล้านหนึ่งแสนกว่าบาทเนี่ยตอนป้ายแดงนะฮะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับไม่ใช่หุ้มหนังมานะครับอ่าเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะฮะก็คือแข็งแข็งแข็งโป๊กเลยแหละแข็งโป๊กเลยนะฮะเออก็จะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับการตกแต่งคอนโซลก็สไตล์ดีไซน์แบบใหม่นะมันก็ดูสวยงามดูทันสมัยขึ้นนะครับวิทยุตรงกลางนะฮะก็เป็นวิทยุแบบเดียวกับ Toyota Sienta ตัว V นะครับวิทยุแบบเดียวกันเลยนะก็สามารถเชื่อมต่อ Mirror Link นะฮะเชื่อมต่อสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับอ่าเนี่ยผ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ อันเล็กนะเออก็แปลกดีนะฮะถ้าเป็น Honda จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบปกติ แต่ถ้าเป็น Toyota จะให้เป็น Micro เอช ดี เอ็ม ไอ มานะครับต้องไปเสียตังค์ซื้อสายอีกเออนะครับหรือว่าจะต่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ cast หน้าจอขึ้นขึ้นวิทยุอ่ะอันนั้นก็ทำได้แต่มันไม่เสถียรนะฮะมันไม่เสถียรเพราะว่าตัว Sienta เองเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยเชื่อมต่อไปสักพักหนึ่งหลุดเชื่อมต่อไปสักพักหนึ่งหลุดนะฮะโคตรน่ารำคาญนะครับก็เลยไปเปลี่ยนเป็น front Android นะฮะซื้อมา สามพัน กว่าบาทนะครับเข้ารูปก็ซื้อสายเพิ่มเติมเอาไว้แปลงสายพวกนี้นะครับก็เสียบเสียบก็ใช้งานได้แล้วมันไม่ต้องวุ่นวายมากนะครับแนะนำว่าซื้อไปก็เปลี่ยนวิทยุซะนะอ่าอันนี้มันดีมันก็ดีแหละมันมีฟังก์ชันอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายไปหมดแต่มันก็ไม่สุดสักทางหนึ่งนะฮะก็แนะนำว่าถ้าไม่ซีเรียสไม่ได้ใช้พวก entertainment พวกนี้บ่อยก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าคุณต้องการดู YouTube ต้องการดูหนังนะครับก็ไปเปลี่ยนซะเพราะว่าอันนี้ใช้แล้วหงุดหงิดนะครับถัดลงมาจากวิทยุก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ single zone นะฮะเป็นแบบ auto single zone แสดงผลดิจิตอลนะครับในตัว V ก็เป็นแบบนี้ในรุ่น G ก็แบบเดียวกันนะครับอ่าก็ไม่ได้มีอะไรต่างกันเยอะนะตัว V วิทยุก็แบบนี้แต่มีกล้องมองหลังแล้วก็แอร์ก็แบบเดิมกันนะฮะแบบเดียวกันหมดนะครับถัดลงมาด้านล่างนะฮะก็จะมี โหมดการขับขี่ให้เลือกถัดลงมาสิตากล้องค้างแล้วนะฮะด้านล่างนี้นะครับมีการขับขี่ให้เลือกสองโหมดคือ Eco Mode กับ Power Mode นะฮะก็เลือกการขับขี่ได้มี ปุ่มเปิดปิดระบบการลื่นไถลนะครับ วี เอส ซี ที อาร์ ซี นะครับก็สามารถเปิดปิดจากตรงนี้ได้นะแล้วก็ไฟแจ้งเตือนสถานะ Airbag นะก็อยู่ตรงนี้นะครับมันจะเป็นไฟสว่างขึ้นมาเนาะด้านล่างนะครับมีปลั๊กชาร์จแบตให้หนึ่งตำแหน่งนะฮะเดี๋ยวขอโยนไอ้นี่ไปเก็บก่อนนะครับมีปลั๊กชาร์จแบตให้หนึ่งตำแหน่งแล้วก็ที่วางของนะฮะตรงนี้เป็นที่วางของแล้วก็ที่วางแก้วน้ำแยกออกมานะครับเป็นที่วางแก้วน้ำนะตรงนี้แต่ตรงนี้วางแก้วน้ำไม่ได้นะฮะเพราะว่ามันตื้นมากนะครับมันตื้นมากก็วางของกระจุกกระจิกใส่เศษเหรียญอะไรได้นะฮะไอเนี่ยคือช่องวางแก้วน้ำมีแค่หนึ่งช่องนะเกียร์นะครับฐานเกียร์เป็นแบบพลาสติกสีดำด้านนะฮะก็เป็นชิ้นเดียวกับตัวคอนโซลกลางไปเลยนะไม่มีไม่มีฐานเกียร์แบบรุ่นอื่นนะรุ่นอื่นเขาจะเป็นบล็อกฐานเกียร์มาใช่ป่ะแต่ไออินโนวามันไม่ใช่มันเป็นคอนโซลกลางเลยเว้ยคอนโซลกลางเจาะรูอ่ะประหยัดงบนะเขาเรียกว่าประหยัดงบนะเอาคอนโซลกลางมาเจาะรูเป็นฐานเกียร์นะครับเกียร์หก speed นะฮะหัวเกียร์เป็นยางนะครับไม่ใช่หนังนะแล้วก็ถัดมาเป็นที่วางแก้วน้ำที่พักแขนเป็นหนังนะครับที่พักแขนเป็นหนังแล้วก็กล่องใส่ของ นะฮะก็ลึกอยู่ลึกอยู่นะฮะมีรีโมทวิทยุให้นะครับเออนะครับก็มีประมาณนี้นะฮะส่วนฝั่งคนขับเนี่ยพวงมาลัยก็จะเป็นแบบยูริเทนนะเป็นยางนะพวงมาลัยเป็นยางนะครับถ้าเป็นรุ่น V จะได้เป็นหนังนะครับมี multifunction ปุ่มรับสายโทรศัพท์นะฮะปุ่มปรับตัวหน้าจอ Multi Information Display นะข้อมูลการขับขี่ข้อมูลการกินน้ำมันของตัวรถนะครับก็สามารถปรับได้นะหน้าจอตรงนี้ก็แสดงผลได้โอเคนะกระจ่างตาดีนะครับมันแสดงได้ค่อนข้างละเอียดอ่ะทั้งตัวน้ำมันต่อลิตรตัวระดับน้ำมันในถังความเร็วที่เราเคยใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีขึ้นมานะเป็นข้อมูลนะครับในการขับขี่นะแล้วก็ม่านวัดรอบม่านวัดความเร็วมันก็ดูได้ชัดเจนดีมันดูง่ายนะฮะหน้าปัดมันดูง่ายนะครับผม Cruise Control ไม่มีสำหรับรุ่น G แต่ถ้ารุ่น V จะมี Cruise Control นะฮะเออก็ถ้าไม่ได้ใช้ Cruise ก็ไม่ต้องไปซีเรียสนะซื้อรุ่น G ก็คุ้มแล้วนะครับผมด้านข้างสองข้างก็จะมีที่วางแก้วน้ำมาให้นะอยู่หน้าแอร์เลยนะวางปุ๊บแอร์เป่าปุ๊บมันก็จะเย็นเย็นเรื่อยๆนะแต่ก็ไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะครับมันก็จะเย็นเรื่อยๆแล้วก็มีกล่องเนี่ยเขาเรียกว่ากล่องกล่องเย็นกล่องเย็นมันจะมีร่องแอร์อยู่นี้อยู่ด้านข้างนะคุณสามารถที่จะเปิดได้นะครับเนี่ยเปิดนะครับอ่าลมแอร์ก็จะเป่าเข้ากล่องนี้นะฮะเวลาคุณเอาน้ำใส่เข้าไปอุณหภูมิในน้ำมันก็จะเย็นลงนะฮะก็กินได้อร่อยดีนะครับผมโอเครถล้านกว่าบาทอีกเรื่องหนึ่งผมไม่ค่อยชอบเลยล้านกว่าบาทแต่ว่ากระจกมองหลังตัดแสงแบบ ง้องแงงมากเลยอะดูดินะฮะเป็นก้านก้านปรับนะฮะไม่ใช่ตัดแสงออโต้เออนะครับก็เขาให้มาอย่างเงี้ยรถอินโดนะประมาณนี้แหละนะทีนี้เรามาดูเบาะหลังดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นเบาะหลังดีกว่าปะ อ่าในส่วนของเบาะหลังนะครับเดี๋ยวผมนี่วิธีการขึ้นไปแถวที่สามนะก็คือมันจะยกอย่างนี้นะครับมันจะมีก้านปรับด้านข้างนะนี่ตอนแรกเบาะเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะการปรับด้านข้างตรงนี้คุณปรับทีเดียวนะมันก็จะ ยกขึ้นมาเลยนะครับการขึ้นลงถามว่าสะดวกไหมก็สะดวกสำหรับวัยรุ่นเด็กนะฮะถ้าเป็นผู้สูงอายุขึ้นลงลำบากนะฮะขึ้นลงลำบากเออมันมันแคบมันแคบแล้วก็ประตูเนี่ยถามว่าเปิดได้กว้างไหมก็กว้างในระดับหนึ่งนะฮะประมาณเจ็ดสิบห้าองศาแต่ว่าช่องตรงนี้มันแคบไปนะครับถ้าเป็นผู้สูงอายุหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยมันจะขึ้นลงไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับแล้วก็เบาะแถวสามนั่งได้นะฮะนั่งได้คนตัวสูงประมาณหนึ่งร้อยหกสิบนั่งได้นะครับมีพื้นที่ให้แต่ถ้าคุณสูงกว่านี้ก็อาจจะอึดอัดนะครับถ้าสูงขึ้นไปอีกก็อาจจะอึดอัดมากนะครับอย่างผมเนี่ยเบาะแถวสามเนี่ยจะอึดอัดมากแล้วนะแต่ว่ามันปรับพนักพิงได้นะสำหรับเบาะแถวสามนะครับแล้วก็ ในส่วนของเบาะแถวที่สองเนี่ยอ่ะ มันสามารถที่จะเลื่อนเดินหน้าถอยหลังได้นะเพื่อเพิ่มพื้นที่เบาะแถวที่สามนะถ้าคุณนั่งโดยสารเต็มอัตราเลยนะทั้งสามแถวอ่ะคุณก็ต้องเผื่อเผื่อพื้นที่ให้เขาด้วยนะเบาะแถวสองก็จะนั่งไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แล้วพื้นที่มันก็จะมีให้ไม่ค่อยเยอะนะครับมันก็จะเฉลี่ยกันไปเฉลี่ยกันไปนะเอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ถ้าคุณนั่งแค่สองแถวก็คุณก็เลือกให้สุดเลยนะครับมันก็จะมีพื้นที่หัวเข่าอะไรให้เยอะนะพื้นที่ศีรษะมีให้เหลืออยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะครับวัสดุเบาะที่ทำมาเนี่ยเป็นเบาะผ้านะเออผมลืมแจ้งถ้าเป็นรุ่น V จะได้เบาะหนังแต่ถ้าเป็นรุ่น G จะได้เบาะผ้าเบาะผ้าลายหินนะครับเป็นลายหินอ่อนนะ เนี่ยก็ทำลวดลายมาค่อนข้างหรูหรานะค่อนข้างหรูหรานะครับแล้วก็เป็นเบาะผ้าด้วยมันไม่อมความร้อนนะอันนี้คือข้อดีของเบาะผ้านะอ่ะออปชั่นด้านหลังมีอะไรให้บ้างล่ะก็มีแอร์หลังนะฮะที่สามารถปรับแรงลมแบบออโต้ได้นะฮะมีแอร์หลังปรับแรงลมออโต้แต่ปรับอุณหภูมิไม่ได้นะครับช่องแอร์มีให้ทั้งสามตอนนะแถวหน้าแถวกลางแถวหลังนะแถวหลังจะอยู่ตรงนี้นะครับจะอยู่ตรงช่องนี้แถวกลางก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะการดีไซน์ช่องแอร์ของเขาก็จะเป็นแบบใหม่และก็จะมีไฟ ambient light สีฟ้ามาให้นะฮะถ้าเป็นกลางคืนจะสวยมากนะครับมันจะดูหรูหราดูสวยงามนะแล้วก็มีไฟส่องแผนที่หรือว่าส่องเอาไว้ส่องเราเก็บของอะไรพวกนี้นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมแล้วก็มีนี่ เป็นถาดเอาไว้กินข้าวนะครับถาดเอาไว้กินข้าวเขาบอกว่ารับน้ำหนักได้สูงสุดคือสิบกิโลกรัมนะครับคือวางกล่องข้าวกล่องโฟมอะวางกล่องข้าวแล้วก็วางแก้วน้ำนะฮะทั้งสองข้างเลยซ้ายขวานะครับเอาไว้ให้ลูกๆของเราเวลาไปโรงเรียนเนี่ยเออเวลาเดินทางไปโรงเรียนนะไปส่งลูกซื้อข้าวให้ให้ลูกเรากินอ่ะก็ไม่รู้จะไปวางตรงไหนก็เนี่ย ตอบโจทย์ไหมเออมีที่วางข้าวมีที่วางแก้วน้ำกันหกก็ทำให้หนูๆเขากินข้าวระหว่างเดินทางได้นะครับโอเคนะเออมันก็เหมาะกับครอบครัวสมัยใหม่นะฮะโอเคนะครับเวลาเราเก็บเราก็กดปุ่มตรงนี้มันจะมีปุ่มตรงนี้กดปุ๊บแล้วก็พับลงไปนะฮะแต่ว่ามันจะแข็งนิดนึงอย่าไปออกแรงเยอะอย่ามันหักนะฮะตรงนี้ก็แจ้งเป็นข้อมูลนะแล้วก็ด้านหลังก็ยังมีช่องชาร์จแบตให้หนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็นช่องเอ่อสิบสองโวลต์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะก็ใช้หัวแปลงการเสียบสายอะไรต่างๆต้องใช้หัวแปลงนะสำหรับรถยนต์นะครับด้านหลังก็มีประมาณนี้นะฮะเบาะสัมผัสนุ่มสบายนะครับเบาะสัมผัสนุ่มสบายพนักพิงค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็มีที่พักแขนตรงนี้มาให้ด้วยมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้แล้วก็ยังมีที่วางแก้วน้ำตรงนี้อีกนะนี่นะเป็นที่พักแขนนะครับผมมีที่วางแก้วน้ำให้อีกสองตำแหน่งเท่ากับด้านหลังมีที่วางแก้วน้ำสี่ตำแหน่งนะฮะถ้าไม่รวมแผงประตูถ้ารวมแผงประตูเป็นหกตำแหน่งไม่รู้จะวางแก้วน้ำอะไรเยอะแยะขนาดนี้นะฮะก็วางได้หกจุดเลยนะครับผมสำหรับจุดวางแก้วน้ำนะฮะแต่ปลั๊กชาร์จแบตมีให้แค่หนึ่งช่องโคตรงกเลยนะครับผมโอเคสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเดี๋ยวออกไปสรุปกันด้านนอกครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Innova Crysta สองจุดแปด รุ่น G คันนี้นะครับผมปี สองพันสิบหก นะจดทะเบียน สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน กิโลราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทนะครับถ้าตอนป้ายแดงน่ะถามผมว่าน่าสนใจไหมก็ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าวัสดุอุปกรณ์ที่ให้มามันก็ดูไม่ค่อยคุ้มราคาเนาะแต่ว่าเครื่องยนต์เขาให้เครื่องยนต์ใหญ่มาเลยนะ สองจุดแปด ลิตรดีเซลนะฮะแล้วก็แรงม้าแรงบิดอะไรมีให้เหลือๆออกต่างจังหวัดขับใช้ในเมืองมันโอเคนะฮะต้องเน้นเน้นนะขับเรื่อยๆนะครับไม่ได้เน้นปูดปลาดไม่ได้เน้นติดเท้าอะไรมากมายนะครับแล้วก็การดีไซน์ของ Crysta รุ่นนี้เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างสวยลงตัวเลยทีเดียวนะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านข้างและด้านท้ายนะครับก็จะมีชุดสเกิร์ตรอบคันมาให้จากโรงงานเลยไฟหน้าแบบใหม่กระจังหน้าแบบใหม่มันดูลงตัวนะมันดูลงตัวสำหรับรถครอบครัวนะฮะนั่งเจ็ดคนเนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างโอเคเลยและราคาตอนนี้ไม่แพงด้วย เจ็ดแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะแวะมาชมคันจริงมาดูสภาพจริงๆได้ที่โชว์รูม ห้าสิบสี่ วัดถนนราชพฤกษ์นะครับเปิดบริการทุกวันนะและทางเราก็จะมีฆ่าเชื้อนะครับพอช่วงนี้รู้สึกว่าอันตรายมากๆออกไปไหนมาไหนก็ลำบากนะครับทาง ห้าสิบสี่นิวัฒน์ก็ตระหนักถึงตรงนั้นนะก็มีการพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดออฟฟิศสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกอย่างเราทำความสะอาดให้หมดนะครับด้วยแอลกอฮอล์นะแอลกอฮอล์ที่ได้มาตรฐานนะครับเพราะว่าตอนนี้แอลกอฮอล์ก็มีทั้งไม่ดีปะปนในตลาดนะครับก็หาดีๆหาที่มันได้มาตรฐานผ่านอย.นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้านะครับจะเป็นรถอะไรคอยติดตามกันไว้กด subscribe สั่นกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ